Good morning ค่ะชม Welcome back to my channel จริงๆ คลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปที่ มันก็เป็นการชอบฉันไม่รู้แล้วทำพูดไม่ออกเลยไปปิดเพลงป่ะ อ่ะ มาแล้ว ก็อย่างที่เพลงเกริ่นไปใช่ไหมว่าปีนี้เนี่ยเพลงทำกิจกรรมเยอะก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เพลงอยากพาทุกคนไปดูการเตรียมตัวของเพลง มันก็คือกิจกรรมการแข่ง Final Audition ของ TU Band นั่นเองค่ะในฐานะนักร้อง คือจริงๆเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เพลงก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมาสมัครใช่ไหมแต่ว่าก็ลองส่งคลิปร้องเพลงไปดูสรุปก็คือติดมารอบ Final นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งคัดเลือกในรอบ Final อีกทีเพื่อจะหาตัวจริงเข้าไปเป็นนักร้องใน band นั่นเองค่ะ ซึ่งพี่ๆเนี่ยเขาใจดีมากๆ เขาให้เราซ้อมกับวงดนตรีก่อนที่จะไปแข่งจริง ๆ วันนี้คือวันเสาร์นะคะ อีกประมาณ 3 วันก็คือวันอังคาร มันก็จะถึงวันแข่งจริงแล้ว เพลงเลยอยากจะพาทุกคนไปเตรียมตัวพร้อมกับเพลง เอาจริงๆคลิปนี้เนี่ยเพลงตั้งใจไว้แล้วว่ายังไงก็ลงถึงเพลงจะติดหรือไม่ติดออดิชั่นเพลงก็จะลง เพราะว่าถ้าสมมติเพลงติดเนาะก็ถือว่าเห็นก้าวแบบการเติบโตของเพลงก้าวแรกว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าสมมติเพลงไม่ติดมันก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยเราทุกคนมันไม่ได้ประสบความสำเร็จไปซะทุกเรื่องเนาะแล้วเพลงก็โอเคด้วยถ้าเพลงไม่ติดก็ถือว่าเป็นการที่เราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดตรงนั้นด้วย ก็เลยจะพาทุกคนไปลุ้นพร้อมๆกันว่าท้ายคลิปนี้เนี่ยมันก็จะรู้ผลว่าเราติดหรือไม่ติด วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปลองร้องเพลงกับวงดนตรี band แบบสดๆ ก็ตื่นเต้นนิดนึง ตอนนี้ก็เดี๋ยวแต่งหน้าก่อนแล้วก็ออกไปเข้ามหาวิทยาลัยลองชุดด้วย วันนี้เพลงจะไปลองชุด ก็จะพาทุกคนไปดูชุดที่เพลงจะใส่วันงาน จริง ๆ ด้วย โอเค ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ ทุกคนเราก็อยู่ที่ตึกกิจกรรมนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะซ้อมดนตรีกันที่นี่นะคะ ห้องของชมรม TU Band ซึ่งอยู่ทางด้านนู้นก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วอ่ะ คือเราจะเจอทุกคนเป็นครั้งแรก How should I react?
Few minutes later.
คนก็ไปซ้อมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคนะ ถือว่าดีกว่าที่คิด แล้วเราก็แค่ไป work on บางส่วนเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยในการร้องเพลงพี่ๆเขาใจดีมากเขาเรียกไปสัมภาษณ์ด้วยเท่าที่เข้าใจนะเขาได้สัมภาษณ์แล้วก็เพื่อไปประกอบการตัดสินใจว่าใครเข้ารอบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อยู่ที่ร้านเช่าชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาเอาชุดที่เราแก้ไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปลองดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> เห็นปากแดงเมื่อกี้ลองทาลิปเฉยๆ นี่ก็จะเป็นชุดของเรานะคะ สีแดงเหมาะกับสีปากเลยนะชุดถือว่าเรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีที่จะแก้ตรงไหน เดี๋ยวเราก็รับชุดแล้วก็ เสร็จภารกิจแล้ววันนี้ เดี๋ยวรอดูวันต่อไปเหลือประมาณ 3-4 วัน เพลงก็ต้องซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ เจอกันวันจริง ตอนนี้นะคะเราก็ present งานเสร็จแล้วเรียนคาบเช้า แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะโดดคาบบ่าย เพราะว่าจะไปเตรียมตัวแต่งหน้า อึบซึบซึบซึบคือมารอก็คือเรากลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทานข้าวแล้วก็รองพื้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังที่จะบรรจงแต่งหน้า ซึ่งงานนี้แต่งเองพร้อมที่ปกติอะฉันแต่งหน้าไม่เป็นโท เอ๊ะอันนี้ ก็เสี่ยงอยู่นะ เออแต่งแต่งไปเถอะ เราไม่ได้แต่งสูงๆนะเธอ แต่ว่ามันเป็น feel แบบฉันไม่เคยทำทำได้เท่านี้ก็ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็คือธีมนะคะธีมของงานเนี่ยมันคือดิสโก้แล้วก็ประมาณยุค 70 นะเนาะดิสโก้เราเลยต้องหาแต่งอะไรที่มันแบบว่าเออดูย้อนยุคนิดนึง แต่ว่าจะเซอร์ไพรส์ละกันว่ามันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะคะ เปิด ref ดูไปด้วยแล้วก็แต่งไปด้วยI see เขาตรงนี้ด้วย ลองทำอะไรใหม่ๆก็ให้ประสบการณ์ดีเชี่ยมันจะออกมาตรง ref ไหมวะเนี่ย คุยลุ้นว่ะเอาเดี๋ยวรอ ตาจะไม่เท่ากันนะ ไม่เดี๋ยวเราแต่งให้เสร็จก่อนเลยกัน เอาจริงความรู้สึกวันนี้นะ เหมือนแบบไม่ได้ไปแข่งอะเหมือนไปโชว์มากกว่า ความรู้สึกว่าเหมือนเราไปร้องเพลงให้เพื่อนฟังอะแต่ว่าถึงหน้างานจริงก็อาจจะตื่นเต้นนะ ก็เท่ากันอยู่นะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอประชุมที่เขาจัดงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรายังแต่งหน้าไม่เสร็จ ฉันคนแรกอะเธอ ฉันก็ต้องรีบมา ชุดก็อยู่นี่ ฮัลโหล ดูสภาพใส่บ็อกเซอร์มา โอ้ยแต่งหน้าก่อนนะ
รอแป๊บนึง
ก็ประมาณนี้นะคะ finish look ไม่อยากเชื่อว่าทำเองคนเดียวอ่ะผมก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ แต่ว่าก็ฉันทำไม่เป็นอ่ะ เอาเหอะ นะคะเขาก็ปล่อยให้เข้าไปในฮอลล์แล้ว อัปเดต ซึ่งเราจะร้องเป็นคนแรกนั่นเองทุกคน
ไปหาพี่ผู้หญิงคนนั้นก่อนนะลูก
ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ
คนไหนคะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ
เอ้า
แนะนำตัวก่อนเลยดีไหมครับ
เจอเพื่อนเก่าตอนเรียนเดบิวต์ เริ่มรู้สึกตื่นเต้น เสียงมันแหบนิดนึงอ่ะ
และ Instagram TU Band Official นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ
ยืนรอเลย A few seconds later.
ไว้ไม่ให้แสดงออกมา อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้แบนฉันไม่รู้ต้องทำยังไงไม่เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นจิตใจของฉันนั้นวุ่นวายตัวของฉันควบคุมไม่ได้แต่สุดท้าย หัวใจ มันรักเธอ
ทุกคนร้องเสร็จแล้ว ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันทำได้ดีหรือเปล่า
มีอะไรที่อยากเล่าให้เราฟังไหม
ตอนนี้ก็พักเบรกแล้วนะคะ เราก็จะไปหาเพื่อนก่อน
บอกเลยว่าเบรก15 นาที
เพื่อนอุตส่าห์มาดูเรา ทุกคน say hi ล็อก จริงเหรอ ขอบคุณนะที่มาดูขอบคุณนะ
ไม่ไปด้วยจริงๆหรอ
ขอบคุณนะ ไม่ได้มาอยู่จนจบ ขอบคุณนะอ้าว
pinky pleng ป้ายไฟอยู่คนเดียว
Yo bro อ่ะเซฟฟี่อีกรอบหนึ่ง
อยากถ่ายรูปถ่ายรูปแบบคู่กับแก
ไปถ่ายรูปแล้ว
กูไม่มีดอกไม้แต่ว่า
ขอบคุณนะเก่งแล้วแหละมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเนี่ย
อุ้ย อุ้ย มีอะไรจะบอกพี่เพลงไหมครับ
เก่งมาก
อุ้ย เก่งจริงๆ เก่งไหม
เก่งที่สุด
คนเนี้ย
สวยที่สุด
โอ้ยโอเคเลย
นี่นะคะเพื่อนๆมาดู ซื้อเขาทำป้ายไฟให้หนูด้วยนี่คุณซี่ทำป้ายไฟ
ไปไหมสุดเลยหรือว่า
คุ้มเซฮายให้กับกล้อง YouTube ไม่ถ่ายกับพวกเธอด้วยนี่ชมหน้าเพื่อนนี่ ตัวตึงทั้งนั้น ท็อปเอน่ารักมาก บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากลูกทุ่งร้องดีมาก
ก่อนใครเขา ไม่เยื่อใย
จะเสกคาถา ลงหน้า
บรรยากาศที่ ตัวตึงตัวตึง สนุกสนานเวอร์ ภาษากลก็ม่วนมาก
Eyes not afraid, our eyes are.
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะกำลัง
ขอบคุณมากนะคะ
เรียก ขอบคุณค่ะ ระหว่างเรารถมาแชร์ว่าวันนี้คิดว่าทำเป็นยังไงบ้าง คือเพลงอ่ะก็โอเคนะ แต่ถามว่าแบบเต็มที่ขนาดนั้นไหมก็มันก็ดีที่สุดนะตอนนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติมา reflect ตอนนี้อะนะ ก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้แบบมีเพี้ยนเยอะ แต่ว่าอาจจะแบบมีลืมบางท่อนบ้างที่คิดว่าเออจะเล่นจะเน้นตรงเนี้ยอะไรเงี้ย ตอนร้องจริงมันลืม แล้วก็คิดว่าจริงๆอะนะ ได้เป็นคนแรกไม่ค่อยดีเลยอยากเป็นคนหลังๆ พอเป็นคนหลังๆรู้สึกว่ามันแบบมันเข้าที่เข้าทางอะเออ คนแรกมันดูแบบก็คนแรกไปหน่อยอะไรแต่ว่าก็โอเคนะ fine ก็เดี๋ยวมารอลุ้นผลกันอีกทีนะคะตอนออก ก็อย่างที่บอกไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะวันนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะ ได้แบบเออประสบการณ์ใหม่ๆอะเนาะ แล้วก็ตอนเต้นคือม่วนจอยมาก แล้วสิ่งแรกฉันจะทำไม่ใช่ล้างหน้า ไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ฉันเช็ดกล้องก่อน แต่ฉันจะ กินเนยถั่ว ฉันไม่ไหวแหละ ฉันก็ออกมาหลายวันเพราะฉันต้องร้องเพลงไง กินเนยถั่วแล้วมันคอแห้ง ฉันจะกินเนยถั่วที่ฉันทำเอง รูปร่างหน้าตามันก็ ปลาแรมปลาแรมหน่อยแต่มันอร่อยนะ แล้วก็แบบโรยอัลมอนด์กรุบโห baby โปรตีนเวอร์ อือหือ อือหือไอ้ฉันก็จะกิน มะยงชิดยายหุง อ๋อ จริง ๆ เราควรล้างเท้ากับล้างมือเนาะ เป็นเนยถั่วที่อร่อยมากเลยอะ ไปล้างเท้าล้างมือแบบ โอเค เรียบร้อยมะยงชิดสวนยายหุงนางใจดีนางเอามาให้ยายหุงก็คือคนที่ต่อป้ายไฟนั่นแหละ เอออยากรู้ภาษากลางเขาเรียกอะไรภาษาใต้เขาเรียกครดอะหมายถึงว่าพอปอกแล้วก็ครดได้เลยอะภาษากลางเรียกอะไรวะแป๊บนึงนะจริงแล้วก็เป็นลูกครึ่งกรุงเทพ เกิดลาดพร้าวภาษากลางเรียกอะไรวะ อย่างเงี้ย ปอกเปลือกเรียบร้อย กัดเหรอภาษากลางเรียกอะไรอะใครรู้เมนต์มาหน่อยนะ คือความฉ่ำความจุยซี่ของมะยงชิดอะเจ๊ฮุงเธอคนขายนะใครคิดว่าหมดแค่นั้นคือยังเพื่อนมหาลัยชนะที่หนึ่งเรื่องของฝากกุ้ยช่ายจากชลบุรีนะขอบอกซอนิวเศรษฐินีแห่งชลบุรีนี่กลับมาที่เนยถั่วฉันมีหลายอย่างฉันอยากกินเพราะว่าก่อนร้องเพลงมันกินไม่ได้อันนี้ก็แบบระคายเคืองคอมันทำให้แบบฝืดคอกุ้ยช่ายก็มัน ให้มันรอดอะบอกใครใครจะไม่เชื่อว่าฉันทำอร่อยขนาดนี้ กุ้ยช่ายเอาไปจี่บนกระทะให้มันแบบเกรียมๆอะโอ้โห นี่คือหน้าตา finish look เดี๋ยวจะกินไปด้วยแล้วก็พูดความรู้สึกไปด้วย ก็รู้สึกเป็นวันที่เราได้ทำอะไรเยอะอะดีอะนี่เห็นปะแต่งหน้าเองไม่เคยแต่งมาอันนี้ก็ได้ลองแต่งหน้าเองทำผมเองถึงมันจะปะแล่มปะแล่มแต่ก็แล้วไงอะ มันจะเป็นลมอะเฮ้ยเวอร์ปะเวอร์ อื้อหือ อื้อหือ เออตกใจอะรู้สึกดีใจที่เพื่อนๆมาดูเมื่อน่ารักมากรู้สึกดีที่ได้มาประกวด ถึงจะชนะหรือไม่ชนะมันก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญไปแล้ว เพราะว่าระหว่างทางตอนนี้เรา enjoy อะ วันนี้ทุกคนเก่งมากๆ คือปังอะก็นี่แหละค่ะชีวิตมหาลัยของเพลงเอง เป็นวัยที่เพลงรู้สึกเพลงอยากลองทำให้ได้หลายอย่างมากที่สุด เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะค้นหาตัวเองในวัยนี้เนาะ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นในเส้นทางชีวิต ไม่รู้เลยว่าจบปีนี้เนี่ยภาพมันจะออกมาเป็นยังไงอะเพราะว่าเพลงรู้สึกว่าเพลงต้องผ่านหลายอย่างมากกว่าจะจบปี interesting มาลุ้นกันดีกว่าว่าแบบสิ้นปีนี้จะเป็นยังไงบ้างบ๊ายบายฉันต้องไปปั่นการบ้าน อยากจะกรี๊ดแต่ว่าไม่แล้วกัน
3 days later.
ผลออกแล้ว คือรู้สึกตื่นเต้นกว่าตอนขึ้นร้องเพลงอีกเอาดีๆว้ายโอเค เดี๋ยวดูเลยนะว่ามีชื่อเราไหม ไทยสากล อุ้ยไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> อย่างที่บอกไปว่าเออไม่ติดไม่เป็นไร เพราะว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนแบบลองออกมาทำในสิ่งที่แบบว่าเออเราอาจจะมีความกล้าๆกลัวๆที่จะลองทำเนาะก็แบบอยากให้ลองดูอย่างน้อย ระหว่างการที่เราได้ลองทำแล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ไม่ว่าสิ่งสุดท้ายมันจะออกมาว่าเราประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม ถ้าใครที่ลังเลอยู่ตอนนี้ว่าเอออยากจะลองทำอย่างงู้นอยากจะลองทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยลอง เชื่อดิ มันเป็นแบบต้องถอดแว่นแสดงความจริงใจหน่อย เอาไหมลองทำดูจริงๆ หยุดหาข้ออ้างให้ตัวเองได้แล้วว่าเอ้ยอย่าเลย ถ้าผิด เอ้ยทำอันนั้นไม่ได้หรอกทำอันนี้ไม่ได้หรอกลองไปก่อนเถอะจริงๆ สุดท้ายแล้วคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือตัวเรานี่แหละ ตอนนี้ทุกคนกำลังลังเลเรื่องอะไรอยู่ตัดสินใจเลย ลองดูว่าสุดท้าย worst case เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงแบบผลที่แย่ที่สุดที่มันจะออกมาเป็นไปได้อะอย่างเช่นการประกวดร้องเพลงครั้งนี้ก่อนที่จะตัดสินใจอะผลที่แย่ที่สุดก็คืออะไร ก็คือไม่ติด ก็แค่ไม่ติดอะเนี่ยคือผลที่แย่ที่สุดอะที่มันจะเกิดขึ้นได้คือแค่ไม่ติด เอาแย่กว่านั้นอีกก็คือร้องเพี้ยนบนเวที แต่มันก็แค่นั้นมันแย่สุดได้แค่นั้นแล้วอะแต่ว่าถ้าแบบผลถ้ามันดีขึ้นมาก็ติดไง ติดแล้วก็ได้ไปลองทำนู่นนี่นั่นมากมายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็วัดกันดูว่าผลเสียกับผลได้อะไรมันแบบมัน worth มากกว่ากัน แล้วก็ตัดสินใจทำเลย เป็นกำลังใจให้หลาย ๆ คนนะที่แบบกำลังต่อสู้ fight กับความกลัวตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเองเข้าใจ อ่ะแสดงความจริงใจพอแล้วขอใส่แว่นแล้วกันหน้าฉันสดอะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเนาะแล้วก็ดูจนจบคลิปนี้อะไรเงี้ยหวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็นั่นแหละค่ะอยากฝากไว้ใครที่ลังเลก็คือลุยเลยเนาะอย่างไรก็มีเพลงเป็นเพื่อนเนี่ยลองผิดลองถูกทำหลายๆอย่างนะคะที่เราอยากทำเพราะว่าเรามีสิทธิ์ทำสำหรับวันนี้ก็ฝันดีเพราะว่ามันดึกแล้วแต่ว่าฉันยังนอนไม่ได้เพราะว่าการบ้านฉันยังไม่เสร็จ ต้องสดชื่นเข้าไว้ พรุ่งนี้ plan ไว้แล้ว พรุ่งนี้มีเรียนเช้าด้วย แต่ว่า plan ไว้แล้วว่าจะแต่งตัวสวยไปเรียน เพราะว่ามันต้องปลุก energy นิดนึงอะเนาะ เนี่ยคืนนี้แบบว่า โอ๊ย พรุ่งนี้เราก็ต้องแบบเชบะพรุ่งเนี้ยเออ เดี๋ยวก็ขอไปปั่นงานต่อแล้วก็บ๊ายบาย อย่าลืมนะ เพลงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ไม่ว่าทุกคนกำลังจะทำอะไรอยู่ สู้ๆ ลองทำไปเลยทุกคนทำได้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
<laughs>